นี่คือสคริปต์ภาษาไทยตามที่คุณขอครับ ยาวระดับ ห้าถึงเจ็ด นาทีและเป็นข้อมูลล้วน ระบบปล่อยจรวดแบบ Type เก้าสิบหก เป็นระบบอาวุธปล่อยจรวดเคลื่อนที่ที่พัฒนาและประจำการโดยกองกำลังป้องกันตนเองทางบกของญี่ปุ่น มีจุดประสงค์หลักเพื่อสนับสนุนกำลังรบภาคพื้นดินด้วยการโจมตีเป้าหมายในระยะไกลด้วยพลังทำลายล้างสูง Type เก้าสิบหก ถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัทมิตซูบิชิ Heavy Industries โดยเริ่มเข้าสู่สายการผลิตและประจำการในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ระบบนี้ถือเป็นการต่อยอดจากแนวคิดของระบบปล่อยจรวดหลายลำกล้องหรือ เอ็ม แอล อาร์ เอส ที่ใช้กันในหลายประเทศเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการเฉพาะของญี่ปุ่นได้อย่างเหมาะสม รถฐานยิงของ Type เก้าสิบหก ถูกติดตั้งบนแชสซีของรถบรรทุกล้อยาง แปดคูณแปด ที่มีสมรรถนะสูงสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วทั้งบนถนนและภูมิประเทศขรุขระทำให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งยิงได้อย่างรวดเร็วเพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกตอบโต้จากฝ่ายตรงข้าม ตัวรถมีห้องโดยสารหุ้มเกราะเพื่อปกป้องลูกเรือจากสะเก็ดระเบิดและอาวุธเบา ระบบปล่อยจรวดของ Type เก้าสิบหก ประกอบด้วยแท่นยิงที่ติดตั้งจรวดนำวิถีแบบ สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร จำนวน สิบสอง ท่อยิงโดยสามารถยิงได้ทั้งแบบยิงเดี่ยวหรือยิงพร้อมกันเป็นชุด เพื่อสร้างกำลังยิงในวงกว้างแต่ละจรวดมีพิสัยการยิงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของหัวรบที่ติดตั้งหัวรบสามารถเป็นได้ทั้งชนิดระเบิดแรงสูง หรือหัวรบย่อยสำหรับโจมตีพื้นที่ขนาดใหญ่ ระบบควบคุมการยิงของ Type เก้าสิบหก มีความทันสมัยสามารถคำนวณข้อมูลเป้าหมายจากศูนย์บัญชาการหรือจากเรดาร์ตรวจจับได้อย่างแม่นยำ ลูกเรือสามารถเตรียมการยิงได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่นาทีหลังจากได้รับคำสั่ง และสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วหลังการยิงเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีตอบโต้ นอกจากสมรรถนะในการยิงแล้ว Type เก้าสิบหก ยังมีรถสนับสนุนสำหรับบรรทุกจรวดสำรองและระบบเติมกระสุน ทำให้สามารถปฏิบัติการต่อเนื่องในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ Type เก้าสิบหก จัดอยู่ในหมวดอาวุธที่ให้การสนับสนุนทางอ้อมในสนามรบ ใช้ในการโจมตีเป้าหมายสำคัญเช่นคลังเก็บเสบียงพื้นที่รวมพลหรือการสกัดกั้นการเคลื่อนกำลังของฝ่ายตรงข้ามในระยะไกล โดยทำงานร่วมกับหน่วยข่าวกรองและหน่วยตรวจการเพื่อเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิผลในการรบ ด้วยสมรรถนะของระบบ Type เก้าสิบหก ทำให้กองกำลังป้องกันตนเองทางบกของญี่ปุ่นมีศักยภาพในการตอบโต้ภัยคุกคามทางยุทธวิธีและสามารถปกป้องประเทศในสถานการณ์ที่มีการรุกรานจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบัน Type เก้าสิบหก ยังคงถูกประจำการในหน่วยปืนใหญ่ของญี่ปุ่น และได้รับการบำรุงรักษาและปรับปรุงให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธวิธีและเทคโนโลยีสมัยใหม่ สคริปต์นี้ยาวประมาณ ห้าพันหกร้อย ตัวอักษรเหมาะสำหรับการพากย์เสียง ห้าถึงเจ็ด นาทีพอดีคุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชันกระชับฟังง่ายสำหรับผู้ชมทั่วไปไหมครับ หรือให้ฉันขยายเพิ่มเป็นแบบละเอียดเต็ม เจ็ดพัน ตัวอักษรเลย